ประจำเดือนออกน้อยหรือออกมากเป็นอันตรายไหม เรื่องกังวลของการมีประจำเดือน อาจเกิดจากความเชื่อที่ไม่ถูกต้อง หรืออาจเป็นสัญญาณเตือนของโรคร้าย สวัสดีค่ะ พบกับสาระสุขภาพกับวราภรณ์ ตปนิยากรร้านประกายเภสัช ร้านยาโดยเภสัชกร อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม หลายคนเชื่อว่าการมีประจำเดือนต้องมีเลือดออกมาก เพราะว่าถือว่าเป็นเลือดเสีย ถ้าเลือดออกน้อยจะทำให้มีอาการปวดศีรษะ วิงเวียน หน้ามืด หน้าเป็นฝ้า ผิวพรรณไม่สดใส เพราะว่าถือเป็นเลือดไม่ดี เป็นคนเลือดน้อย จึงต้องกินยาสตรี สำหรับความเชื่อนี้ไม่ถูกต้อง เพราะว่าเลือดประจำเดือนคือเลือดดีที่เกิดจากการหลุดลอกของเยื่อบุมดลูก ที่ร่างกายสร้างขึ้นทุกรอบเดือน เพื่อเตรียมความพร้อมในการตั้งครรภ์ เมื่อไม่ตั้งครรภ์ก็จะหลุดลอกออกพร้อมเลือดเรียกว่าประจำเดือน หรือรอบเดือน บางคนเรียกว่าเมน หรือ menstruation หญิงวัยเจริญพันธุ์ก็จะมีฮอร์โมนเพศควบคุมอวัยวะสืบพันธุ์ ระดับของฮอร์โมนเพศนั้นก็จะเพิ่มขึ้น และลดลงในแต่ละรอบเดือน เพื่อเตรียมความพร้อมในการตั้งครรภ์ ฮอร์โมนเพศที่สำคัญก็คือ ฮอร์โมนเอสโตรเจน มีหน้าที่เกี่ยวกับการตกไข่ ฮอร์โมนโปรเกสเตอโรน มีหน้าที่เกี่ยวกับการสร้างเยื่อบุมดลูก การสร้างเยื่อบุมดลูกให้หนา และการลอกของเยื่อบุมดลูก มดลูกนั้นจะมีรังไข่สองข้าง ที่ทำหน้าที่ผลิตไข่ รอบเดือนละหนึ่งข้างสลับกัน หมายถึง ถ้ารอบเดือนนี้รังไข่ข้างซ้ายผลิตไข่ รอบเดือนหน้ารังไข่ข้างขวาจะผลิตไข่ ถ้าหากว่าไข่ไม่ได้รับการผสมใน 24 ชั่วโมง ไข่ก็จะแตก ภายหลังไข่แตกระยะหนึ่ง เยื่อบุมดลูกก็จะหลุดลอกออกเป็นเลือดประจำเดือน ถ้าไข่ถูกผสม ตัวอ่อนจะไปฝังตัวที่เยื่อบุมดลูก ทำให้คนท้องไม่มีประจำเดือน เลือดประจำเดือนออกน้อยแสดงว่า มดลูกสร้างเยื่อบุมดลูกบาง เวลาหลุดลอกเลือดจึงออกน้อย ถ้าเลือดประจำเดือนออกมากแสดงว่า มดลูกสร้างเยื่อบุมดลูกหนา เวลาหลุดลอกเลือดจึงออกมาก รอบประจำเดือนของผู้หญิงแต่ละคนนั้นอาจแตกต่างกัน ซึ่งมีค่าปกติไม่ควรน้อยกว่า 21 วัน และไม่ควรนานเกิน 35 วัน ซึ่งมีค่าเฉลี่ยของหญิงทั่วโลกอยู่ที่ 28 วัน ประจำเดือนออกมากเกินไป อาจมีสาเหตุของความเครียด กินยาละลายลิ่มเลือด เนื้องอกในมดลูก ติ่งเนื้อมดลูก เยื่อบุมดลูกเจริญผิดที่ ฮอร์โมนผิดปกติ น้ำหนักตัวเปลี่ยนแปลงมาก มะเร็งปากมดลูก มะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูก และโรคเลือดบางชนิด ถ้าหากประจำเดือนออกน้อยเกินไป อาจจะเป็นโรค PCOS หรือว่าโรคถุงน้ำในรังไข่หลายใบ โรคเบาหวาน โรคไทรอยด์ ความผิดปกติของฮอร์โมนเพศ ความเครียด น้ำหนักตัวเปลี่ยนแปลงมากเกินไป ถ้าหากว่าท่านมีอาการผิดปกติ หรือว่าวิตกกังวลเกี่ยวกับการมีประจำเดือน ควรปรึกษาสูตินรีแพทย์ ขอบคุณทุกท่าน ท่านสามารถติดตามสาระสุขภาพได้ที่เพจและ YouTube ประกายเภสัช หรือมีปัญหาด้านสุขภาพ ปรึกษาได้ที่เบอร์ 043-771-325